มีรอยขี้อยู่นี่ครับนี่ เห็นหลักฐานอยู่ครับนี่ ก็เป็นกับดักโมดิฟายกับพลังสีฟ้า อ้ายไหมลพบุรีเหมือนเดิมครับนี่ ครับ ไม้ป่าอ้อยน้ำมันเพิ่งแห้ง เอา หลุดหลังนี่ มาไหม โอ้ บิ๊กฟุตใหญ่ นู่น มาแล้วนู่น อู้ อู้ นี่ครับ วางไว้มั่วๆ นี่ โอ้ ดำคือมือเลยนี่ ครับ ก็สวัสดีพี่น้อง ช่วงบ่ายๆ ครับ อยู่กลางป่าอ้อยครับวันนี้ พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศมาดักหนูครับ มาดักหนูป่าอ้อยครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบประมาณบ่าย 1 ครับ ออกมาดักหนูครับ มาเจอไม้ไว้ มาดูไม้เมื่อเช้านี้ครับ ก็เลยลองมาดักดูครับ พอมีรอยโกยอยู่ครับ ไป เดี๋ยวไปให้ดูร่องรอยกัน แล้วก็ดักกันเลยครับ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวหลังแรกผมจะดักตรงนี้ครับนี่ มีรอยขี้อยู่นี่ครับนี่ เห็นหลักฐานอยู่ครับนี่ ก็เป็นกับดักโมดิฟายกับพลังสีฟ้า อ้ายไหมลพบุรีเหมือนเดิมครับนี่ ผมลองดูครับ จะเป็นยังไง นี่ครับ นี่ครับ พลังสีฟ้า อ้ายไหมลพบุรี เอา ฉีดไปจักสองปืดสามปืด หนึ่ง สอง สาม เอา รอลุ้นกันครับ จะเป็นยังไง จะเข้าหรือไม่เข้าครับ ไปครับ ก็ดักมาได้จักประมาณเจ็ดแปดอันครับ ก็ดักตามรอยหากินนะครับ นี่ครับ รอยหากินครับ รอยโกยใหม่ๆ น่าจะโกยเมื่อคืนนี่ครับ รอยกัดหญ้าครับ นี่ครับ มีหลักฐานทิ้งไว้อยู่ครับ มีรอยขี้รอยอะไรอยู่ครับ ก็ดักถี่ๆ กันเนาะครับ นี่ นี่อีกรอยหนึ่งครับนี่ เอา รอลุ้นกันจะเป็นยังไง พลังสีฟ้า อ้ายไหมลพบุรีกับดักโมดิฟายครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับ ใส่ไว้ถี่ๆ กันนี่แหละครับ ตามรอย นี่ครับ อีกรอยหนึ่ง นี่ รอยทิ้งหลักฐานไว้ครับ รอยขี้รอยโกยใหม่ๆ เอา มารอลุ้นกันตอนเช้าครับ จะเป็นยังไง ครับ ก็สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับ มาลุ้นกับดักกันครับ ดักไว้เมื่อวาน ประมาณ 10 หลังครับ มีรอยเน้นๆ อยู่สามสี่รอยครับ เอา ไปลุ้นกันครับ จะเข้าไหม โอ้ หลังแรกมันโดนครับนี่ เอา เดี๋ยวลุ้นกันครับ หลังแรก โอ้ หลังแรกโดนครับนี่ โอ้ แต่ว่ามีรอยมาอีกครับนี่ แม่นมีรอยมาโกยอีกครับนี่ หลังแรกก็โดนเลยครับ ไปหลังที่สองต่อครับ หลังที่สองไม่มาครับ ถ่ายให้ดูเพียวๆ เลยครับ 10 หลัง หลังที่สองไม่มาครับ เอา ลุ้นกันต่อ หลังนี้มาไหม หลังนี้ก็ไม่มาครับ แต่ว่าเหมือนมีรอยมาโกยเพิ่มครับ เอา หลังที่สามไม่มาครับ รอยกัดหญ้าใหม่ๆ แต่ไม่มา เอา ไปลุ้นกันต่อครับ เผื่อหมานครับ โอ้ หลังนู้นมีตัวครับ วางไว้มั่วๆ ครับ หนูตัวไม่ใหญ่ครับ ครับตัว เอา ขอเก็บก่อนครับ เอา มาลุ้นกันต่อ วางไว้มั่วๆ ดอกแถวนี้ หลังนี้ไม่มา หมายก็ยังเป็นหมายป่าอ้อยครับ รอยน้ำมันเพิ่งแห้งดา ก็เลยหนูไม่ค่อยมีรอย มาลองดักดูครับ พอหายสงสัย นี่ครับ รอยโกยมันก็มีอยู่ครับ นี่มาโกยใหม่ๆ นี่ เอา ไปลุ้นกันต่อ ครับ หมายป่าอ้อยน้ำมันเพิ่งแห้ง เอา หลุดหลังนี่ มาไหม โอ้ บิ๊กฟุตใหญ่ นู่น มาแล้วนู่น อู้ อู้ นี่ครับ วางไว้มั่วๆ นี่ โอ้ ดำคือมือเลยนี่ เอา มาดูหลังนี้ครับ หลังนี้มาไหม หลังนี้ไม่มาครับ เอาไปลุ้นกันอีกครับ สามหลังอยู่ตรงนู้น เป็นยังไง สามหลังสุดท้าย ก็วางไว้มั่วๆ ตามป่าหญ้าคนข้างทางป่าอ้อยนี่แหละ พอได้ลุ้นครับ ดูหลังหน้าครับ ดูหลังหน้ากันครับ มาไหม ไม่มาครับหลังนี้ อันนี้เป็นข้าวโพด ไม่มา เอา เหลืออีกสองหลัง พอได้ลุ้น พลังสีฟ้าทำงานอยู่ครับ ถ่ายให้ดูยาวๆ เลยครับ ไปครับ สองหลังสุดท้าย เนี่ย สองหลังสุดท้ายวางไปมั่วๆ ไม่มาครับ โอ้ น้ำค้างครับ ค้างแรงเลย ใบย่อย เอ้า หลังสุดท้าย ลุ้นกันครับ เป็นไง หลังสุดท้าย ไม่มาครับ หลังสุดท้าย เอ้า หมดแล้วครับ กับดัก 10 หลัง เอาไป เดี๋ยวสรุปผลงานให้ดูครับ ตรงนี้รอยกัดหญ้าสวยๆ ไม่เข้าครับนี่ ครับ รอยกัดหญ้า แต่เหมือนมันมานั่งอยู่ครับนี่ รอยหญ้าเฉาๆ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งเข้าโดดเป็นหนูน้อยครับ นี่ หลังนี้ก็รอยกัดหญ้าใหม่ๆ ครับ เดี๋ยวต้องมาซ้ำอีกจักรอบครับ หลังนี้ได้ตัวครับ แต่ว่าเหมือนมีหมูมาครับ อีกหลังหนึ่งครับ เหมือนรอยกัดหญ้าใหม่นี่ หลังนี่ เอาไป เดี๋ยวสรุปผลงานพลังสีฟ้าครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บกับดักมาแล้วล่ะครับ ดักไว้ 10 หลังเมื่อวานครับ ให้ดูสภาพหมายครับ สภาพหมายก็จะเป็นป่าอ้อยด้านหลังนี่แหละ ดักไว้ 10 หลังครับ ก็มาดูหมายไว้แต่ตอนเช้าเนาะ พอมันมีรอยพอสงสัยครับ ก็เลยมาดักไว้ เอาไป เดี๋ยวให้ดูผลงานครับ ก็ถือว่าเกินเป้าอยู่ครับ ก็ผลงานก็ได้มา 3 แต้มครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะถ่ายใกล้ให้ดูไม่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมีปัญหาครับ ได้ 3 แต้มใหญ่ๆ อยู่ครับ นู่นครับ หนูครับ พลังสีฟ้า อ้ายไหมลพบุรี ก็ถือว่าได้การครับ 10 หลัง 3 แต้ม ก็ใครที่สนใจก็สั่งมาได้ครับ น้ำหอมมีพร้อมจำหน่ายครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับ เจอกันใหม่รอบหน้าครับ สวัสดีครับ